ค่ะเปิดช่อง จ้องหมวกแดง
เธอต้องไปยืนมุม หมวกแดงได้บ่แม่นตุ๊กตาแดงกัน
หมวกแดงอยู่หมวกแดงหมวกแดงอยู่ คนสวย เด่นตุ๊กเด่นไม้อย่างนั้นบ่
แอนนี่แอนนี่
ไม่ได้ละมั้งของรางวัลน่ะมอนพี่แอน
อุ๊ยกูอยากได้แท้
มันมานอน
มอน
เขาไม่ได้นอนหรอกให้อมนอนแทน ต่อน้อยต่อน้อย
นี่นี่นี่ ติดโบพร้อมเด้ประเด็น
แถมโบให้ด้วยค่ะ
นี่
ไหนอะ
อย่ามาหน่อยโทษกัน
ต่อน้อยหนึ่งไง
ต้องให้พ่อยังเขียนเพราะพ่อยังเขียนเป็นผู้วาง
บีโอ บีโอไม่ได้สืบมันคืออะไรนะคะ กูรู้เลยค่ะ อาหารเม็ด
บักนักเรา หนักบักคักพร้อม
รางวัลพิเศษ
87 87เห็นไหม
84หรือเปล่า
ปีพอดีเลยน้ำกูนี่
มา
อันนี้อะไรมันหลายอันหลายอันหลาย
อันนี้ก็คือหมายถึงว่า
อ๋อ ยกไปอะตอม
อะไรอ่ะแม่
เก้าการ์ตูน
การ์ตูน ไหน เออ หวานแห้งละมุนแห้งลูกเอ๋ย
สุภกร
ได้ของอีหยกนะแม่
ตูนเอาของกู
พ่ออาทิตย์อยู่ไหนครับพ่ออาทิตย์พ่ออาทิตย์ จะเฝ้าไทยมาก่อน
เอาของขวัญไปมอบก่อน
เบอร์อะไรของพ่ออาทิตย์อ่ะเหรอ
200ค่ะ
อ่ะไป
กูเลี้ยงไว้กูคือบ่ได้ว่ะ
ก็เริ่มนับหนึ่งใหม่ ไม่เอา
ไอ้พ่อที่จักว่าเป็นไผ่ก็ได้หรอกเอาลูก
เสียนนท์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 มีทั้งสามรางวัลขอก่อนเลยค่ะรางวัลแรก
คือหมายถึงว่าให้เราจับแล้วเอาลงกันบอ
บอกเริ่มนับหนึ่ง
เริ่มนับหนึ่ง
พี่นี่สลวนอะไรหรือเปล่าเนี่ย
พี่ตื่นเต้น
สลวน
เดี๋ยว
22ออแมน 22ออแมนอ้าว อันไหนลูก ให้เสียนนท์เลยค่ะ
เครื่องมือตรวจคันหรือเปล่า ขอบคุณค่ะ
เอาแม่จับต่อ
55 โบท
โบท
มือ50แล้วดีใจแล้ว
เริ่มทยอยออกแล้วเบอร์
ใคร
นาเดนาเดรับแค่นี้ก็ได้
ร่อนค่ะยังเร็วๆค่ะจ้า
ศูนย์แล้ววันนี้ศูนย์แล้ว
50ก็น่าหรอก
86ที่วัด
วัด
ของใหญ่ออกหมดแล้ว
วัดโดนวัดโดน
โอ้รางวัลใหญ่เลยนะ
เออวัดโดน
นางงาม
ชอบโกตีด้วยนะ
ชอบโก
แมนกุ้งอีชอบโกกับอาหารมิตร
มิเชล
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 มึงด่ามัน มึงด่ามัน อย่าตื่นหนาเลยไปจับ
ต่อเลย
มันมาจมเห็นเลย
สี
สี
เออ อยู่น้ำกันนั่นล่ะ กินแบนนะลูก
กินบ่เป็นนะ
ว้าย
ไม่เน้นบำรุงค่ะ เชลเอามาขายต่อกูเลยนะ
51
เวีย
เวีย
เวียเบลกระบะมาลูกที่พ่อตูมา
เออ เก่งมาก
เอา
เหมาะสมกับมึงเหมาะสมกับมึง
เอียง
นักอยู่ด้วยแม่เหมาะสมกับมึง
แก
16ลาเต้
ลาเต้
จ้าเราต้องกันจ้าเราต้องกัน
หัวกระบะมาใส่เลย
ว่าเป็นกูสิได้ของมึงบ่วันนี้มึงจะได้ของกูวันนี้
ทีมตีโอม
โอมโอม
ไม่โดนแม่โดนพองแล้ว
บอสสิจับของจับของได้
โอม
อย่าเด้อพี่โอมพี่โอมอย่า
60ปามี
ปามี
โอ้
นะคะถ้วยจานกะละมัง
ล็อกมองบ่นี่
ศิลปินได้ของกันเอง
ไปแล้วกันเนี่ย
31
31 31ของใครชื่ออะไรของอีสานอีสานเบอร์11
เบอร์11
เอ๊
ยังอ่ะ อีหยังอ่ะ
เอาไปซัก เอาไปอะไรเรียบร้อย ชุดเชิ้ต
หนูก็หา 31 เมื่อกี้นี่
50 50 50 50
ใส่ละ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
มักเอาของกันเถอะ
เอาหัวกระบะไปใส่
เออ พ่อยหาซอยเพิ่นแน่พ่อย
ใหญ่มาก น่าจะเป็นหัวโชว์
50 50 50
เบอร์ 14 เบอร์
ป๊อด
สองคนนี้มีแต่ถังบักใหญ่
ใครมาแล้วคะ กระสันก็มาแล้วนะคะ
50 ยังไม่ออกไปนะคะ
มา
ไม่กว่าไม่ออกอยู่นี่
เยอะ 70 เยอะ
70
พอดีเลย มีมาม่าพอดี ต้มหมดแล้ว
น้องงงแล้ว น้อง
ได้หมอได้นี่ ลำโพงเด้อ
37 ซีน ซีน ซีน
ไม่หยังเนาะ
สูตรไอ้โกดแม่
โอเค
น้องไอที 500 แป้งมาใช้นะลูกนะ
ไม่เป็นไร ของพ่อนนท์ยังไม่
น้องไอทียาว
ของพ่อนนท์ออกไป
น้องไอทียาวของพี่นะ
เลย
เลิศได้เงิน เลิศลูกเลิศ
อาร์ตบีส
พี่อยากน้องในของเสียแขนยาวไม่ยิง แม่บีใส่
เหรอ อ่ะ ให้น้องไอที ลูกชายฉัน
เรียบร้อยแล้วครับลูก อีบีเป็นแต่งหน้า
78
แตงโม เร็ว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 
อันไหนไหนลูก
หาเลย
นั่นไงของกูน่ะ
ตาแล้วกรอบหวาน
54 บีม
บีม 54
มึงของกูถุง
บอกอะไรเอายังมา
อยู่ทางฝุ่น
กูตื่นเต้น
นายมีชื่อกูแท้สูไม่เอา กูอยากไปแต่งหน้า
แล้วบอกให้กูไปจับเนี่ย
ค่ะ พ้อกันคลิป